เต้ยครับเฟซบุ๊กปลอมเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
เออ
คือเรื่องมันเกิดจากเมื่อวานนี้มีคนเหมือนแบบ message มาหาค่ะใน Facebook อะไรเงี้ยว่ามันมีคนเหมือนมาชวนเขาทำบุญค่ะเป็น Facebook ของเต้ยอะไรเงี้ยค่ะเต้ยก็เดี๋ยวนะคะแบบไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบให้เขาอะลองส่งข้อมูลมาอะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเป็นแบบมีคนทำ Facebook ปลอมเต้ยขึ้นมาแล้วก็ไปชวนคนอื่นๆทำบุญที่ไม่เกี่ยวกับเต้ยเลยอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วมีผู้เสียหายเยอะไหมครับที่แบบโอนเงินไปแล้วอะที่เท่าที่เรารู้
ก็คิดว่าน่าจะมีเยอะนะคะ คือจริงๆเราได้ยินเรื่องแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันค่ะที่แบบมีคนมาบอกเราว่ามีตัวปลอมขึ้นมาแล้วก็ชวนคนอื่นทำบุญอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ คืออยากให้เสพสื่อกันดีๆจริงๆแล้วก็อยากให้ดูจริงๆว่าแบบคือสำหรับตัวเต้ยเองอะค่ะเวลาจะชวนใครทำบุญหรืออะไรก็จะชวนผ่านช่องทางที่แบบเป็นของเราจริงๆอย่าง Instagram อะไรเงี้ยค่ะ
เต้ยไม่ได้เล่นเฟซบุ๊กเหรอ
Facebook เต้ยมีของเต้ยนะคะแต่ว่าเต้ยไม่ค่อยได้เข้าไปแบบไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นเลยอะค่ะคือจะเล่นน้อยมากๆใช่ค่ะถ้าเป็นหลักก็คือ
คือเราเล่นไอจีเป็นหลัก
IG ค่ะ
เบื้องต้นเราดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างคะ
ไม่ได้ดำเนินการทางตามกฎหมายค่ะยังไม่ได้แบบว่าคิดที่จะทำแบบนั้นค่ะก็บอกไว้ก่อนว่าอยากให้แบบไม่อย่าทำแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าการหลอกลวงโดยการชวนคนมาทำบุญอีกมันแบบมันยิ่งแย่ยิ่งบาปใหญ่เลยค่ะก็หยุดดีกว่า
ตอนนี้ยังไม่มีคน
ยังค่ะยังไม่ได้ทำค่ะ
แสดงว่าส่วนตัวไม่ได้แบบโดนโดยตรงใช่ไหมกับผลกระทบที่เกิดขึ้น
ก็ไม่ได้โดนโดยตรงค่ะแต่ว่าก็มีหลายคนที่โดนปลอม
อืม
Facebook ขึ้นมาเพื่อที่จะทำอะไรแบบนี้เหมือนกันค่ะก็ได้แต่อยากให้เขาหยุดทำอะค่ะมันไม่ได้แบบมีความสร้างสรรค์ใดๆเท่าไหร่
อืม แต่เหมือนว่าทางเราก็โดนแบบหลายเหมือนหลายเฟซบุ๊กเหมือนกันหลายอันเหมือนกัน
คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เต้ยค่อนข้างชินมากแล้วค่ะคือตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วที่แบบเหมือน
หลาย account เออ
search ชื่อตัวเองเข้าไปแล้วก็โอ้โหแบบตัวเองเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยค่อนข้างแบบ ค่อนข้างเฉยๆมากๆค่ะก็มีที่แฟนคลับทำให้ด้วยแล้วก็มีทั้งเจตนาอื่นๆด้วยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบต้องไปว่าเขาหรือต้องไปทำอะไรเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรให้เราอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยโอเคถ้าจะเอาเราไปแอบอ้างหลอกให้คนอื่นทำบุญหรืออะไรเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีเรื่องแบบแจ้งความอะไรเรายังไม่ได้ทำเนาะ
ยังไม่ได้มีการแจ้งความค่ะแต่ก็มีคุยกับ ผู้จัดการบ้างค่ะว่าเราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างเบื้องต้นเราจะมีแจ้งไปทางเฟซบุ๊กไหมครับว่า
ว่ายังไง
account นี้มันจะมี account เดียวอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือจริงๆก็มีคุยกับทางFacebook อยู่เหมือนกันค่ะว่าจะแบบยืนยันตัวตนไปเลยว่าอันเนี้ยก็คือของเต้ยอะไรเงี้ยค่ะก็มีคุยอยู่เหมือนกันค่ะ
เห็นนอกจากเต้ยก็มีดาราคนอื่น
คนอื่นก็โดนค่ะก็เลยอย่างที่บอกค่ะจริงๆแล้วอ่ะในอินเทอร์เน็ตตอนเนี้ยมันไม่สามารถที่จะแบบมันไม่มีความควบคุมอะไรได้ค่อนข้างยากมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรก็ต้องใช้วิจารณญาณในการแบบ รับสื่อนิดนึงเหมือนกันนะคะ
คือโดยสรุปก็คือถ้าสมมติว่าจะชวนทำบุญไม่ได้ชวนในเฟซบุ๊กแน่นอน
จะไม่ชวนใน Facebook ค่ะก็จะชวนใน
เออ
IG ของตัวเองค่ะ
เออเออ
ค่ะ
เรื่องนะคะเต้ยเหมือนมีเพจเอารูปเราไปลงแล้วแบบคนก็จับผิดว่าเอ๊ะเราไปทำอะไรมาแบบดูสวยขึ้นอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ เต้ยว่าแต่งหน้าทำผมช่วยได้มากๆเลยค่ะก็ต้องขอบคุณแบบพี่ๆช่างหน้าช่างผมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบก็คอยเปลี่ยนลุคไปอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเต้ยได้เห็น feedback ที่เขาบอกเราสวยขึ้น
เห็นบ้างค่ะเห็นบ้างค่ะ
ตกใจไหมคะรูปนั้น
รูปไหนคะ
ชุดน้ำเงิน
ชุดน้ำเงินพี่ป้อมถ่ายค่ะพี่ป้อมถ่ายแต่งหน้าด้วยแล้วก็ถ่ายรูปเองด้วยค่ะสวยสวยมากค่ะ
จริงๆคนไปโฟกัสเรื่องจมูกหนู
ค่ะก็พูดตรงนี้เลยว่าเป็นคนที่มีจมูกเดียวตั้งแต่เกิดเลยค่ะไม่มีจมูกใหม่อะไรเลยค่ะคือเข้าไปอ่านเห็นเหมือนกันว่าแบบเออเต้ยไปทำจมูกใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีจมูกอันเดียวค่ะไม่เคยทำใหม่ค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้ทำ
คนบอกเอ้ยหน้าเหมือนไอซ์เลยอะไรอย่างงี้พี่ไอซ์
อืม ก็จริงๆแต่งหน้ามันช่วยได้เยอะด้วยแหละค่ะแบบถ้าเกิดคนดูแบบตามอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยมีแบบสอนแต่งหน้านู่นนี่มันก็จะมีแบบไล้จมูกไล้จมูกอะไรเงี้ยค่ะอย่างวันนี้ก็แบบโอ้โหดั้งมาเป็นแบบอะไรเงี้ยค่ะมันก็แต่งหน้าก็ช่วยด้วยเหมือนกัน
เต้ยหน่อยไหมเขาบอกว่าเราเหมือนไอซ์
ไม่น้อยค่ะพี่ไอก็สวยนะคะ
แต่เต้ยก็โดนข่าวอย่างนี้มาตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะก็โดนอย่างนี้มาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะยังทำก็บอกว่าทำค่ะตาอะไรเงี้ยก็บอกว่าทำแต่ว่าจมูกนี่ไม่เคยบอกว่าทำเลยค่ะมีอันเดียวในชีวิตค่ะยังไม่เคยทำใหม่
เสีย self ไหมครับที่แบบว่ามันเป็นธรรมชาติแต่เขาหาว่าเราแบบไปทำมาอะไรเงี้ย
อืม อืมก็แบบตอนแรกๆค่ะแอบเซ็งเหมือนกันแบบเอ้ยไม่ได้ทำค่ะคือถ้าทำเนี่ยจะทำตรงนี้แล้วค่ะไม่ค่อยมีตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ อยู่ตรงนี้มานานแล้วอะค่ะก็ค่อนข้างชิลแล้วไม่ทำค่ะไม่ทำ
แต่ก็ไม่คิดจะทำ ไม่คิดจะทำด้วย
<laughs> ไม่ทำแน่นอน
รู้ happy กับจมูกนี้มากๆค่ะ
เต้ยแอบถามถึงเรื่องไอจีหยอกล้อกับพี่บอยอยู่เลย
ค่ะ
<laughs> ยังไงคะ
ก็เขาแกล้งมาก็แกล้งกลับนิดนึงค่ะ
จริงๆมันได้มีการพัฒนาสนิทมากกว่าเดิมหรืออะไรบ้างไหมคะ
<laughs> สนิทมากกว่าเดิมไหมก็สนิทสนิทเหมือนเดิมละค่ะแต่ก็จะแบบเหมือนเล่นกันแบบมากขึ้นอะไรเงี้ยสนุกสนุกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้มีแบบ สนิทไปในทางอื่น
คนมองว่าพี่บอยยังเดินหน้าจีบเราอยู่
<laughs> ไม่พี่บอยไม่เคยจีบเตยค่ะ
อ่ะจริงๆเหรอคะไม่เคยรู้สึก
คือคนจีบกันเขาเออเอารูปหน้าหน้าแบบนั้นมาลงใช่ไหมคะ
เขาอาจจะจีบแต่เราไม่รู้หรือเปล่า
ไม่เคยรู้สึกว่าเขาจีบเรา
อ๋อไม่ไม่หรอกค่ะก็คุยสนิทกันเป็นพี่น้องค่ะอืม
ไม่ได้รู้สึกว่าโดนจีบอะไรเนาะ
ไม่ไม่ค่ะคือเต้ยก็แบบมีแบบไปกินข้าวไปอะไรอย่างงี้กับเขาอยู่แล้วค่ะก็ไปกับกลุ่มเพื่อนๆด้วยอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ ก็สนิทกันนะคะไม่ได้มีแบบไม่ได้มีความหวานหรือว่าไม่ได้มีแบบความงุ้งงิ้งกุ๊กกิ๊กอะไรไม่มีเลยค่ะกับพี่บอย
คือณตอนนี้ยังไม่ได้มีการเลื่อนขั้นอะไร
ไม่มีการเลื่อนขั้นค่ะ
โดนแซวเรื่อยๆก็แบบไม่มีเขวอย่างนี้เนาะ
ก็ไม่ค่ะเรารู้กันอยู่แล้วค่ะว่าแบบเออเราสนิทกันแบบรักกันแบบไหนแบบพี่น้องแบบเพื่อนกันอะไรเงี้ยค่ะคือพี่บอยเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่แบบเออก็กล้าพูดเต็มปากเลยว่าสนิทกับเขาแล้วมีเรื่องอะไรเราก็คุยกับเขาได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาสมมติเราเซ็งๆหรือว่าอะไรคุยกับเขาก็ค่อนข้างมีความบันเทิงให้ตลอดอะไรเงี้ยก็ happy